สวัสดี วิดีโอต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มคำศัพท์ <coughs> ที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเข้าของเครื่องใช้ของพระสงฆ์นะ หรือเรียกว่าเครื่อง อัฐบริขารต่างๆนะครับ Monk's Utensils คำว่า utensil แปลว่าอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้นะ นักศึกษาอาจจะเห็นว่าคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่อยู่ใน บนสไลด์ที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ตรงกับใน เล่มมันอาจจะอยู่ข้างล่างสลับไปสลับมานะ ก็ ลองหาหาดูนะ เพราะว่า อาจารย์พอมาทำ รูปภาพเข้าไปประกอบแล้วเนี่ยนะครับ เลยมาเรียงคำศัพท์ใหม่นะเอาคำศัพท์อันนี้มาไว้ต้นอันนี้ไปไว้ ต่อต่อไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ลอง หาหาดูให้ดีนะครับแต่ว่าจะอยู่ในคำศัพท์ในเล่มนั่นแหละนะ อ่ะ Monk's utensils นะ utensil ก็คือเครื่อง บริขารของพระสงฆ์สิ่งของเครื่องใช้ ที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์นะ มีอะไรบ้าง ในสมัยก่อนเลยเนี่ยนะตาม รูปแบบดั้งเดิมเลยนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นของพระภิกษุสงฆ์เนี่ย จะมีอยู่แปดสิ่ง เขาจึงเรียกว่าเครื่องอัฐ บริขารนะ อัฐะแปลว่าแปดอัฐบริขารก็คือสิ่งของเครื่องใช้ สำคัญแปดอย่างนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมีบาตรสำหรับบิณฑบาตตอนเช้านะ แล้วก็มีธมกระกะหรือหม้อน้ำเอ้ยขอโทษ ถ้วยกรองน้ำ สำหรับกรองน้ำดื่มนะ เพราะในอดีตพระสงฆ์เวลาเดินทางไปนะตามที่ต่างๆนะท่านจะ ดื่มน้ำหรือฉันน้ำนะที่อยู่ในสระตามสระก็จะต้องมีเครื่องกรองน้ำ กรองเอาปฏิกูลเอาฝุ่นอะไรออกนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกมีไตรจีวรนะผ้าจีวร ได้แก่ทั้งอันตรวาสกผ้านุ่งอุตรสงผ้าห่ม แล้วก็ผ้าสังคตินะ มี ประคตคือเข็มขัดรัดผ้านุ่งนะเพราะว่าผ้านุ่งนุ่งธรรมดานุ่ง ผูกกันไว้เฉยๆอาจจะไม่แน่นพอต้องมีสายเข็มขัดรัดนะ แล้วมีเข็มเย็บผ้านะมีมีดโกนสำหรับปลงผมนะอันนี้เป็นเครื่อง บริขารแบบดั้งเดิมแบบโบราณนะ แต่ด้วยอะไรอ่ะ วิถีชีวิตเปลี่ยนไปนะ การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไป อาจจะ มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมมากขึ้นท่านจะได้ อะไรอะ รักษา จำวัดรักษาศีลได้มีความสะดวกมากขึ้นอาจจะมี ย่ามนะหรืออาจจะมีเสื้อเป็นลำลองเช่นเรียกเสื้อสบง ไม่ใช่เสื้อสบงเสื้ออังสะขอโทษนะ ก็คือเป็นชุดอังสะคล้ายๆเสื้อกล้ามนะ มีร่มมี ผ้าห่มมีหมอนมี ยามี สิ่งต่างๆมีเสื่อมีอะไรพวกนั้นนะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้เรียกว่าเครื่องบริขารของพระสงฆ์นะภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Monk's utensils Monk's utensils นะ มีอะไรบ้าง บาตร นะบาตรเนี่ย นะใช้คำว่า monk's bowl monk's bowl หรือ alms bowl monk's bowl alms bowl ต่อไปย่าม ย่ามที่สำหรับใส่ของ จำเป็นของใช้ต่างๆกุญแจ หรือช้อนหรือทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าผ้า ผ้ารองกราบอะไรพวกนี้นะก็จะใส่อยู่ในย่ามนะครับ อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า monk's satchel monk's satchel นะ ต่อไปพัด เนี่ยพัดแบบนี้ นะซึ่งแต่ดั้งเดิมเลยทำด้วยใบตาลเขาจึงเรียกว่าตาลปัตรนะตาลปัตรพัดตาลปัตรเนี่ย the ceremonial fan of the monk fan ก็คือพัดนะ the ceremonial fan of the monk ตาลปัตรอย่างนี้เห็นไหมนะเอาไว้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมนะ เรื่องราวของการใช้ตาลปัตรเนี่ยก็มีหลายที่มานะหลาย หลายคำบอกเล่าเหลือเกินนะบ้างก็บอกว่า สืบเนื่องมาจากที่พระพุทธองค์ทรงใช้ใบลานยกขึ้นมาที่แสดงธรรมโปรดให้พระพุทธบิดา ครั้งหนึ่ง หรือบ้างก็เล่าว่า พระสงฆ์ในอดีตนั้นนำจีวร จีวรที่ท่านใช้นั่นนะนำเอามาจากผ้าห่อศพของ ศพ ที่เขาอยู่กลางป่ากลางดงนะท่านจะไป อะไรอะทำบริกรรมนะแล้วก็เอาผ้ามาใช้ดังนั้นต้องมีพัดปัด บังปัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยตาลปัตรของพระสงฆ์เนี่ย ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีกรรม นะในการให้สวดให้พรหรือต้อง สวด บริสวดบทสวดที่ต้องใช้สมาธิมากๆดังนั้น พระสงฆ์จึงมี ตาลปัตรอันนี้เอาไว้ปิดบังสายตานะ ไม่ให้มี direct contact กับญาติโยมประเดี๋ยวกำลังนึกนึกอยู่ลืมตามามองเห็นหน้าโยมลืมบทสวดนี่เป็นต้นนะ อันตาลปัตรภาษาอังกฤษใช้คำว่า ceremonial fan of the monk ceremonial เนี่ยมาจากรากคำว่า ceremony ny แปลว่าพิธีกรรม อัน ceremonial ก็คือที่ประกอบพิธีกรรม แฟนพัดที่ใช้ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ of the monk นะ อ่ะนี่ก็คือตาลปัตร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตาลปัตรนี่คือตาลปัตรธรรมดาทั่วๆไปนะ แต่ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ พระที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ต่างๆเนี่ย ก็จะมี พัด ซึ่งเป็นพัดพระราชทานแบบนี้ เรียกกันว่าพัดยศนะ ซึ่งจะ เป็นของที่พระราชทานนะคู่กับ certificate ของสมณศักดิ์ของพระสงฆ์นะดังนั้น พัดยศ นะ จึงใช้คำว่า insignia คำนี้แปลว่า ให้เป็นสัญลักษณ์ fan พัดที่เป็นสัญลักษณ์ of the rank ของยศถาบรรดาศักดิ์นะ อันพัดที่แสดงยศของพระสงฆ์ก็เรียกว่าพัดยศ นะ ต่อไป the monks living quarters monks living quarters แปลว่า กุฏิ ที่อยู่พระสงฆ์นะ quarters แปลว่าห้องหับ ขนาดไม่ใหญ่มาก the quarters monks living quarters ก็คือกุฏิพระสงฆ์นะครับ คำต่อไป altar T A R A R ก็จริงนะลูกแต่ไม่ได้ออกเสียง R นะ ในภาษาอังกฤษนะลูกนะ อะไรก็ตามที่เป็น ลงท้ายด้วย A R นะส่วนใหญ่จะออกเสียงว่าเออ เช่น เงินดอลลาร์นะ D O L L A R เขาก็ไม่ออกดอลลาร์นะ ฝรั่งเขาออกเสียง dollar หรือไม่ calendar ที่แปลว่าปฏิทินเขาก็ไม่ได้ออก calendar นะเขาออก calendar นะ dollar calendar นะ หรือน้ำตาล S U G A R เขาก็ไม่ได้ออก sugar มันไม่ใช่นะเขาก็ออก sugar งั้นตัวนี้ T A R ออก ter นะ A L altar altar แปลว่าแท่น นะแท่น ที่วางรูปเคารพ แท่น หรือฐานตั้งรูปเคารพ altar นะ ดังนั้น คำนี้ altar ถ้าเป็นแท่นวางพระพุทธรูปแบบนี้ จะเรียกว่าฐานชุกชี นะฐานชุกชีคือฐานปูนเนี่ยที่ก่อขึ้นไปเพื่อรองรับพระพุทธรูปอันเนี้ยนะเรียกว่า the altar of the Buddha image ฐานตั้งพระพุทธรูปนะ เอาลูกดูนิดหนึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ มีขนาดใหญ่ แล้วตั้งอยู่บนฐานที่ สูงใหญ่ขนาดนี้ ก็จะดูได้ระดับที่กลมกลืนสายตากันดีนะ ฐานสูงใหญ่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เห็นไหมหน้าตักพอดีกับฐานแบบนี้ ก็มีขนาดสมส่วนกันนะคะ แต่ถ้าฐานสูงใหญ่ขนาดนี้ และพระพุทธรูปองค์เล็กๆเช่นองค์เท่าสาวกเนี่ยองค์เท่าพระสาวกแบบนี้เอาไปตั้งตรงนี้นะ เมื่อพระพุทธรูปองค์เล็กแบบนั้นฐาน ที่สูงใหญ่จะกลืน จะ ในทางสายตาแล้วจะกลืนกินพระพุทธรูป ดังนั้น เมื่อพระพุทธรูปองค์เล็กเนี่ยนะลูกฐานชุกชีหรือฐานพระเนี่ยเขาจึงแต่งด้วยบุษบกครอบเข้าไป เพื่อให้องค์พระพุทธรูปนั้นกลมกลืนกับฐานยกตัวอย่างนะ เช่นอย่างนี้ เห็นไหมคะ อย่างนี้เห็นไหมลูกฐานขนาดใหญ่และพระพุทธรูปองค์เล็ก เมื่อวางก็จะไม่กลมกลืนกันเขาจึงสร้าง บุษบกครอบทับลงไปแบบนี้นะ หรือเนี่ยพระแก้วมรกตเช่นเดียวกันนะองค์ขนาดไม่ใหญ่มากสูงแค่หกสิบหกเซนติเมตรเนี่ยนะ งั้นฐานที่สูงใหญ่แบบนี้ก็จะไม่สมส่วนกันเขาจึงสร้างบุษบก อย่างนี้เรียกบุษบกครอบทับลงไปนะนี่เหมือนกันอันนี้ขยายให้ดูนะงั้นจะดูว่ามีความสง่างามมีความกลมกลืนเข้ากันมากขึ้นนะเนี่ยมีบุษบกครอบทับลงไปนะครับ ใน วัฒนธรรมในภาคเหนือ เขาก็สร้างเป็นลักษณะแบบนี้ ครอบทับพระพุทธรูปบนฐานชุกชีเช่นเดียวกัน ลักษณะของอาคารเรือนปราสาทสี่เหลี่ยมข้างบนเป็นชั้น ซ้อนชั้นซ้อนชั้นซ้อนแบบนี้นะ ในวัฒนธรรมภาคเหนือเขาเรียกว่ากู่ อันนี้เรียกว่ากู่กอไก่สระอูไม้เอก กู่พระพุทธรูปนะลูกกู่พระพุทธรูปนะ อ่ะ สำหรับ ปราสาทขอม นะปราสาท ที่ สร้างขึ้นถวายเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะ ก็มีแท่นตั้งรูปเคารพแบบนี้เหมือนกันนะรูปเคารพอันนี้เป็นศิวลึง แท่นนี้เขาจะเรียกว่าฐานโยนี นะ อันแท่นตั้งรูปเคารพเนี่ยฐานโยนีเนี่ยนะ ก็ ใช้ภาษาอังกฤษคำเดียวกันได้คือคำว่า altar the yoni altar นะได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือนี่ อันนี้คือฐาน altar ที่ โผล่ขึ้นมาหน่อยเดียวนะที่วัด พระมหาธาตุสุโขทัยอันนี้จริงๆเป็นพื้นที่เขาสร้างกลบทับไปแล้วนะกลบทับไปเลยนะลูกฐานว่าอันนี้เป็นของเก่าของเดิมที่อยู่คู่กับ ปราสาทหลังเดิมนะต่อมาเมื่อมีการสร้างพระเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินครอบปราสาทหลังเดิมเข้าไปก็มีการสร้างฐานไพทีซ้อนกันสองชั้นนี่คือชั้นล่างและนู่นคือชั้นบนนะมีพระสาวก ลีลาประทักษิณาวัตรอยู่ด้านโน้นนะ ดังนั้น ตรงนี้ กรมศิลปากรเขาไป ขุดค้นแล้วเขาเขาเจอว่านี่คือแท่นเดิมหรือฐานตั้งรูปเคารพเดิมนะ ส่วนรูปเคารพข้างบนนั้นเป็นอะไรไม่ทราบแน่แล้วนะเพราะว่า ไม่ไม่เหลือให้ให้เห็นแล้วนะไม่รู้ว่ารูปเคารพตรงนี้เป็นอะไร อาจจะเป็นพระรัตนตรัยมหายานก็ได้นะหรืออาจจะเป็น พระไภสัชยคุรุก็ได้หรือจะเป็นรูปเคารพอื่นๆก็แล้วแต่อย่างไรก็ตามฐานนี้นะ ก็เรียกว่า altar เหมือนกันนะครับ altar อ่ะ ทีนี้ ย้อนไปคำศัพท์ altar covering คลุมครอบ with a spire แปลว่ายอดแหลม topped ข้างบน pavilion แปลว่าบุษบกหรือศาลา pavilion topped spire ก็คือ บุษบก ที่มียอดเป็นปราสาท covering คลุมครอบ altar แท่นฐานนะ นั่น the altar covering with a spire topped pavilion ก็หมายถึงอันนี้นี่เองเนี่ยหมายถึงฐานนี้ the altar covering with a spire topped pavilion เนี่ยนะครับ คือฐานชุกชีที่ครอบด้วยบุษบก นะฐานชุกชีนะที่ครอบด้วยบุษบก ยอดปราสาทข้างบนนั่นเองนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะ ใช้คำศัพท์สำนวนเดียวกัน The altar covering with A spire topped pavilion นะครับ ต่อไปคำศัพท์อีกอันหนึ่งใกล้ๆเคียงกันเลย the altar covering with ฐานที่ครอบด้วย a superimposed structure structure แปลว่าโครงสร้าง superimposed ที่เป็นชั้นซ้อนซ้อนกัน ก็หมายถึงกู่แบบล้านนาเนี่ย the altar covering with a superimposed structure นะ ต่อไปหมายถึงกู่นะครับนะ ต่อไป the set of altar tables เนี่ยมาเป็นเซตเลยเนี่ย altar แปลว่าแท่นวางรูปเคารพเห็นไหม มีฐานนี้ตั้งอ่าขอโทษฐานนี้ตั้งพระพุทธชินราชเห็นไหมครับนะ อันเนี้ยมาเป็นโต๊ะมาเป็นหมู่เลย มาเป็นเซตก็เรียก the set of altar tables ก็หมายถึงโต๊ะหมู่บูชานั่นเองนะครับ โต๊ะหมู่บูชาเห็นไหมคำศัพท์มันก็รากมันจะมาจากคำว่า altar นะ the set of altar tables คำต่อไป disciple of the Buddha คำนี้ disciple แปลว่าสาวกนะสาวก สาวกของพระพุทธองค์ disciple of the Buddha นะงั้นเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยเป็นที่ตั้งของพระประธานเราบอก the principal Buddha image ส่วนนี่ล่ะประติมากรรมพวกนี้เป็นรูปใครเป็นรูปสาวกของพระพุทธเจ้านะไม่ว่าจะเป็นพระโมคคัลลานะก็จะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะเป็นพระสาวกหรือพระอรหันต์อื่นๆเนี่ยพวกนี้นะจะสังเกตว่าพระสาวกจะไม่มีรัศมีข้างบนเห็นไหมไม่มีนะรัศมีข้างบนนั้นจะมีเฉพาะพระพุทธรูปเท่านั้นหรือพระพุทธเจ้าเท่านั้น อันนี้เป็นประติมากรรมรูปสาวกก็คือภาษาอังกฤษคือ disciple of the Buddha นะ disciple of the Buddha อ่ะคำศัพท์ต่อไปนะครับ scripture cabinet scripture แปลว่าคัมภีร์นะครับคัมภีร์ cabinet แปลว่าตู้นั้น scripture cabinet ก็หมายถึงตู้พระธรรมนั่นเองเห็นไหมตู้พระธรรมตู้พระไตรปิฎกนะที่เก็บพระธรรมเก็บคัมภีร์ต่างๆนะฮะคัมภีร์ในพระพุทธศาสนาก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกนะงั้นตู้พระธรรมตู้พระไตรปิฎกเนี่ยพวกนี้ภาษาอังกฤษใช้คำง่ายๆคือคำว่า scripture cabinet ต่อไป religious คำนี้มาจากรากคำว่า religion religion แปลว่าศาสนา นั้นเปลี่ยนจาก John G I O N เป็น G I O U S religious แปลว่าเกี่ยวกับศาสนา ในทางศาสนานะ offerings เป็นคำนาม มาจากรากคือคำว่า offer O F F E R offer แปลว่าเสนอ เสนอให้นะ เติม ing เข้าไป offerings แปลว่าของถวาย ของที่เราเอาไปถวายพระสงฆ์หรือเอาไปถวายวัดนะ religious offering นอกจากนั้นคำว่า offerings ที่แปลว่าของถวายพวกนี้ยังใช้กับพวกของถวายผี ถวายศาลพระภูมิ ถวายศาลเจ้า ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกที่ไปเจอตามต้นไม้ตามอะไรต่างๆ หรือชุดไทยชุดอะไรที่เขาไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนอะไรพวกนั้นนะ สิ่งของพวกนั้นที่ถวายผีพวกนั้นทั้งหมดก็ใช้คำนี้ได้เช่นเดียวกัน offerings แต่เราเปลี่ยนเปลี่ยนจากคำว่า religious เป็น spirit offering ก็คือของไหว้ผีนี่เป็นต้นนะ offerings นะครับอ่ะต่อไป amulet charms charms แปลว่าขอโทษ amulet แปลว่าเครื่องรางของขลังนะ amulet charms ก็คือพวกเครื่องรางของขลังพวกอะไรอะผ้ายันด้ายสายสิญจน์พวกตะกรุดพวกปลัดขิกพวกพระเครื่องพวกคตุคามอะไรต่ออะไรต่างๆที่คนเอามาห้อยประห้อยคอห้อยตามลำตัวนะจริงๆแล้ว amulet charms พวกนี้เป็นเพียงเครื่องเตือนจิตใจไม่ให้ทำสิ่งชั่วร้ายนะเป็นเพียงเครื่องเตือนจิตใจพอเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้นะว่าให้ทำแต่ความดีหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงสิ่งชั่วร้ายอย่างนี้เป็นต้น เรียกรวมๆกันว่าเครื่องรางของขลัง amulet charms ต่อไป seat คำนี้แปลว่าที่นั่ง seat seat the monk's seat ที่นั่งของพระสงฆ์ used ใช้ In a ceremony ในพิธีกรรม หรือ the preaching seat ที่นั่งที่พระสงฆ์นั่งสวด ให้พรนะ จะใช้คำหน้า หรือใช้วลีหน้าหรือใช้วลีหลังก็ตาม มีความหมายเดียวกันก็คืออาสนะสงฆ์ แบบนี้ นะ the preaching seat ที่นั่งของพระสงฆ์ที่ใช้ในพิธีกรรม the monk's seat used in a ceremony นะครับ คำต่อไป the elegant monk's seat ที่นั่งพระสงฆ์ elegant ที่แต่งอย่างประดับประดาอย่างหรูหรานะวิจิตร นะ เรียกว่าเป็น ฮารุฮารา elegant to give sermon เพื่อเอาไว้นั่งเทศ to give a sermon sermon แปลว่าเทศนานะงั้นที่นั่งพระสงฆ์ที่เอาไว้นั่งเทศ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ขอโทษภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็คือธรรมาสน์ อาสน์ที่แสดงธรรมของพระสงฆ์เห็นไหมลูก ธรรมาสน์ มาจากคำว่าธรรมะ บวกกับคำว่าอาสน์หรือที่นั่งแสดงธรรมนะ ที่นั่งเทศ ในภาคกลางที่นั่ง เทศนาของพระสงฆ์เขามักจะทำเป็นรูป หงส์เห็นไหมครับเป็นรูปหงส์นี่คือขาหงส์ปีกหงส์ ก็ตามความเชื่อนะแล้วแต่ศิลปะนะครับตามความเชื่อว่า พระที่ขึ้นนั่งเทศบนนั้นนะ ก็คือองค์พรหมนั่นเองนะ หงส์คือพาหนะขององค์พรหมนะครับ และในวัฒนธรรมต่างๆธรรมาสน์ของพระสงฆ์ที่ใช้เทศเนี่ยมักจะสร้างแบบหรูหราอลังการนะเพราะเขาให้ความสำคัญกับการเทศ หรือการ สวดมหาชาติเทศมหาชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะในภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกบุญพระเวทนะ ก็คือเทศมหาเวสสันดรอะไรแบบนี้นะงั้นที่นั่งพระสงฆ์จะหรูหราอลังการเห็นไหม บางวัฒนธรรมธรรมาสน์ก็ทำเป็นรูปปราสาทนะทรงปราสาทสวยงามนะประดับด้วยไม้แกะสลักนะ เครื่องล่างอาจจะเป็นการก่ออิฐถือปูนประดับด้วยปูนเครื่องบนนั้นจะเป็นไม้เป็นปราสาทไม้นะแกะสลักที่มีความสวยงามนะ อันแต่ละวัฒนธรรมนี่ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมธรรมาสน์ในภาคอีสาน นะ ตั้งอยู่บนเสาที่ขึ้นมาจากข้างล่างเลยไม่ธรรมดานะอันนี้ถือว่าเป็นธรรมาสน์เก่า มีความสวยงามนะ ที่เหนืออันนี้จังหวัดน่านนะเป็นวัดต้นแหลงจังหวัดน่านอาจารย์ถ่ายมานะก็ถือว่าเป็นธรรมาสน์ของชาวลื้อชาวไทยลื้อนะที่ให้พระสงฆ์ขึ้นไปแสดงธรรมบนนั้นนะ The monks the elegant monk's seat นะ used to give sermon นะหรือ for giving a sermon ก็ได้นะนี่นี่คือวัดศรีนวลสว่างอารมณ์นะที่อำเภอเขื่องในบ้านชีทวนจังหวัดอุบลราชธานีเทมธรรมาสน์เป็นรูปบุษบกเทินบนหลังสิงห์สวยงามมากนะก่อด้วยปูนนะทำด้วยปูนประดับด้วยปูนปั้นลายปูนปั้นต่างๆมีความสวยงามมากนะใช้ในงานบุญใหญ่ๆนะให้พระขึ้นไปแสดงธรรมเรียกว่า the elegant monk seat the elegant monk seat to give sermon นะครับต่อไป incense sticks นะ incense sticks หรือ joss sticks แปลว่าธูปนะธูป sticks แปลว่าแท่ง incense แปลว่ากลิ่นหอมนะ incense sticks ก็คือแท่งที่มีกลิ่นหอมนะธูปต่อไป candle candle คือเทียนนะเทียน the candle the candle stand ไม่ใช่เทียนยืนได้นะ the candle stand stand แปลว่าที่ตั้งงั้น the candle stand ก็คือเชิงเทียนนะไม่ว่าเชิงเทียนจะทำเป็นแท่งเป็นรูปดอกบัวหรือจะเป็นรูปเรือหงส์นะหรือจะเป็นรูปสัตภัณฑ์ต่างๆนะเชิงเทียนตามวัดนะใช้คำว่า the candle stand คำต่อไป the sacred แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ white ขาว cord เชือกด้ายนะเส้นนะ cord อัน sacred white cord ก็หมายถึงเชือกสายสิญจน์นั่นเองนะครับเชือกสายสิญจน์นะอ่ะเพื่อไม่ให้อ่าอะไรอ่ะเพื่อไม่ให้เทปวิดีโอมันยาวมากนะเทปนี้ก็เอาไว้แต่คำนี้แล้วเดี๋ยวเทปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างๆที่พอที่ควรทราบนะครับสำหรับเทปนี้ก็สวัสดี